กราบสวัสดี เอฟ ซี บ่าวบนทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่กับผมบ่าวบนมักจกนะ คลิปนี้บ่าวบนจะมาทำการตักต้นไม้ตายขึ้นสิบล้อนำไปทิ้งกันครับ เพื่อนๆมาดูการทำงาน เอ่อของบ่าวบนนะฮะพร้อมกับการแนะนำสำหรับ มือใหม่นะครับ ที่อาจจะกำลังฝึกหัดขับอยู่หรือเอ่อชื่นชอบการทำงานของแมคโครนะก็ฝากรับชมแล้วก็ ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ <coughs> ต้นไม้ที่เราล้มลงมาควรจะสับให้เป็นท่อนแบบนี้นะ บ่าวบนเคยทำคลิปแนะนำไปบ้างแล้วว่าสับเป็นท่อนทำอย่างไรเนาะถ้าอ่ามันยืนต้นอยู่ก็มีวิธีทำอยู่ก็คือเอาบุ้งกีครอบหรือทำการหักได้เลยนะแต่แต่ถ้ามันล้มลงมาแล้ว เราก็ใช้วิธีการสับให้เป็นท่อนลักษณะประมาณ ยาวสักสองเมตรถึงสามเมตรอย่าให้มันยาวเกินนั้นนะครับ ถ้ายาวเกินนั้นมันจะ ตักแล้วมันจะกระดกนะฮะมันจะไม่เข้าบุ้งกีนะวิธีตักนะครับ ก็ช้อนปลายขึ้นมาฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะแบบนี้ เราก็เอาบุ้งกีสอดเข้าไปนะ แนะนำว่าให้ตักคล้ายๆกับบ่าวบนนะตักแบบเนี้ย นะแล้วก็เอาเอ่อเมื่อเราเสียบบุ้งกีลงไปยันกับตัวขอนไม้แล้วนะครับ ก็ใช้บุ้งกีครับในการงัดนะพยายามงัดให้มันเข้าลึกๆนะแล้วก็ยกขึ้นนะครับ ค่อยๆทำนิ่มๆนะอย่ารีบนะตอนเรางัดเราก็พยายามอย่า ให้ ขอนมันไปเบียดกับแขนรถเราได้นะครับ มันจะทำให้รถเราเสียหายได้นะเพื่อนนะ คงจะเห็นกันเนาะ อ่ารอสิบล้อถอยมาครับ การตัก ท่อนไม้แบบนี้ขึ้นสิบล้อเนาะมีอะไรที่ต้องใส่ใจเยอะอยู่นะครับ หากว่าเราตักแบบไม่ใส่ใจ โอกาสที่สิบล้อเขาไปดัมเนี่ย มันมีโอกาสที่จะดัมไม่ออกนะ อ่ะมาถึงแล้วโอเค ให้รถสิบล้อจอดนิ่งก่อนนะแล้วค่อยวางนะ ค่อยๆหย่อนลงครับ แล้วก็ วางเบาๆ หากว่าตักขึ้นทรงนี้นะครับ โคนของต้นไม้ที่เราตักขึ้นเนี่ย ต้องสามารถลอด ลอดไอ้ฝาท้ายได้นะ หากว่าใหญ่กว่าฝาท้ายเนี่ยเอ่ออย่าตักขึ้นนะครับ ให้ทำการสับออกก่อน เพราะว่ามันจะขัดกับฝาท้ายครับ หากขึ้นเป็นเอ่อ รากเยอะๆรากเยอะๆบานๆนะ เราต้องใช้มุ้งกีสับออกสับออกให้มันกะว่าเทแล้วมันมุดมุดลอดฝาท้ายได้นะครับ ท่อนต่อไปก็ทำคล้ายกันนะ ผมจะตักขึ้นลักษณะคล้ายๆกันนะ ก็ทำคล้ายๆกันอย่างนี้เนาะ ใช้ตัว มุ้งกีนะครับ ในการงัดขึ้น ต้องมั่นใจนะครับ หากว่าไม่มั่นใจเราก็ทำการตักใหม่ เนี่ยตอนนี้ก็ยังถือว่ามันยาวไปสักนิดนึงนะ นี่ฮะตักขึ้นแบบนี้เพราะว่า ลักษณะการยืนมันยืนอย่างนี้นะก็เลยต้องตักอย่างนี้นะ หากว่าตักช้อนขวางลำเนาะเราก็ไปพาดใส่กระบะเนี่ยแล้วทำการเขี่ย <coughs> มันอาจจะ เอ่อทำให้ขอบกระบะเสียหายนะครับเราจะไม่ตักขึ้นแบบนี้นะ ถ้ารถจอดในแนวเอ่อขวางเราก็ตักในแนวนี้ได้เนี่ยมันก็จะง่ายไปอีกแบบนะแต่ การยืน ตักวันนี้หน้างานตอนนี้มันต้องตักลักษณะนี้ครับเพื่อนๆหากมันยาวเกินไปหักได้ก็หักอีกเนาะ หากมันหักไม่ได้ก็ เอ่อพยายามทำให้มันสั้นนั่นแหละ ยัดเข้ามาแบบนี้นะแล้วใช้ฟันงัดแบบนี้ ระวังมันเอ่อหลุดนะในขณะที่เรายกนะต้องมั่นใจว่าอย่าให้มันหลุดนะถ้าเกิดมันหลุดเนี่ย มันมีโอกาสที่จะหลุดแล้วก็เอ่อพลิกฟาดใส่กระจกหน้ารถเราได้นะครับหากปลายทางเนี้ยมันไม่ไม่ไม่พ้นนะเราก็ขยับรถเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง นี่ฮะให้มันเลยเอ่อฝาท้ายไปนะเพื่อนๆนะแล้วก็ หากว่ามันชี้โดชี้เดเราก็ใช้มือ พุงกี่เราช้อนแล้วก็แต่งให้มันเข้ารูปเข้าทรงนิดนึงนะ ค่อยๆใจเย็นๆครับต้องคำนึงดีๆนะนะว่าเกิดว่าเขาไปเทแล้วมันเทไม่ออกจะลำบากคนขับสิบล้อนะฮะ หากว่าช้อนมาแบบนี้แล้วมันไหลมาหาตัวเองนะ เออเราก็ทำการลากออกไปอย่างนี้ก่อน หรือจะจับตั้งก็ได้นะ จับตั้งแบบนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยจับตั้งอย่างนี้นะ แล้วก็เอาตัวบุ้งกี่ยัดลงไปอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆวางบุ้งกี่ลงแล้วก็งัดขึ้นอย่างนี้ฮะ แต่มันจะร่วงไงเนี่ยระวังมันร่วงแบบนี้นะ อ่ะ ค่อยๆฮะ ก็จะไม่ตักเยอะนะถ้าตักเยอะมันจะขัดกันเวลาดำเนี่ย ก็ดูดีๆครับดูดีๆว่าเอ้ยเราขึ้นสี่ห้าท่อนแล้ว ถ้าเกิดยกดำแล้วมันจะยกได้ไหมนะเนี่ยนี่บ่าวบนกำลังจะ ใช้บุ้งกี่จัดแต่งอยู่นะต้องจัดนะไม่จัดไม่ได้ถ้าเกิดว่า มันขัดกันขึ้นมานะฮะลำบากคนขับแน่นอนนะ หากว่าจุดที่เขาเอาไปเทมันมีเอ่อรถ แมคโครคอยเขี่ยให้ถ้าเกิดว่ามันไม่ลงอ่าไม่เนี่ยนะ ก็ดีไปครับแต่ถ้าเกิดไม่มี เอ่อรถคอยเขี่ยให้นี่งามเลยนะงามเลยเพราะว่าต้อง ยืนเกาหัวยิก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 อยู่ตรงที่เทเลยนะใช่ไหม ใครขับสิบล้อจะรู้ดีนะในกรณีที่เอาเอ่อ วัสดุ นำไปเทแล้วเกิดดำไม่ออกเนี่ย ไม่จักทำไงก็ ไม่จักทำยังไงเลยฮะเพราะว่า เออมัน ด้วยแรง มือที่ใช้กระชากใช้ดึงบางทีไม่มันแรงไม่พอใช้แรงเอ่อเยอะอยู่นะฮะเวลามันค้างเนี่ย เอ่อดำเอาลงก็ไม่ได้อย่างเงี้ยนะ วิ่งมาหาแมคโครอีกก็ไม่ได้มันไกลจะลากมา ก็เอ่อเดี๋ยวตำรวจจะจับเอานะฮะเพราะว่ามัน เอ่อยกดำต้องยกดำแล้วคือไม่ก็เอาดำลงนะคือฝาท้ายมันชี้อ่ะ เกิดวิ่งวิ่งมาถ้าเกิดมันร่วงพลึบ ใส่รถเอ่อที่วิ่งตามหลังมาก็เป็นเรื่องซวยอีกนะ เนี่ยผมก็จะตักเขึ้นอีกฮะ อีกสักสองสามท่อน จ้วงเอาดินไปด้วยก็ไม่เสียหายนะถ้าเกิดว่า เออมันไม่เข้านะ สั้นๆหน่อยนะยิ่งสั้นยิ่งตักดีนะแต่ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยเราจะสับให้มันเป็นท่อนเล็กเนี่ยค่อนข้างจะยาก ถ้าฟันเราไม่แหลม เอ่อไม้ไม่ผุเนี่ย สับยากมากๆนะฮะ จัดดีๆตักขึ้นแล้วต้องดูดีๆนะฮะ หากหากตักขึ้นแล้วรู้รู้สึกว่ามันเอ้ยเยอะแล้ว เนาะก็พอหรือไม่ก็เอาท่อนเล็กๆขึ้นแทนนะ อย่าโลภมากนะ เนี่ยมันก็มีหลายท่อนอยู่ ถ้าตัก หลายๆเที่ยวนะครับก็น่าจะสองสามเที่ยวนะมั้ง มันไปไม่หมดในเที่ยวเดียวนะครับ ถ้ามันไหลเข้ามาหาตัวเองแบบนี้เราก็ลากถอยออกไปก่อนครับลากถอยไปแบบนี้ ลากถอยออกไปสะกิดออกไปก่อนดันออกไปฮะ แต่ก็ต้องเอาแค่มือเราถึงนะ มือเราถึงเนี่ยนะ เนี่ยเสียบลงไป พอมันชนกับท้องมุงกีแล้วเราก็งัดขึ้นนะ งัดขึ้นแบบนี้ แล้วก็เอาไปใส่สิบล้อครับ ไม้นี่เป็นไม้เนื้อค่อนข้างดีนะฮะถ้าเกิดว่า นำไปใช้ประโยชน์ก็คือ ไปเลื่อยผ่าเป็นตัวไม้ได้เลยนะฮะแต่นี่คือเป็นมันทำเป็นไม้ประดับแล้วปลูกมันปลูกแล้วมันไม่โตนะ มันไม่โตแล้วเกิดมันก็ตายยืนต้นตายนะก็เลยจำเป็นต้องเอาออกเปลี่ยนต้นใหม่หรือว่า เอ่อ หรือว่าหาต้นใหม่มาแทนนะฮะ หรือเอาออกเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าตั้งไว้งี้ยังมีแต่ผุนะฮะ ผมจะตักแค่ตรงนี้หมดแล้วก็ให้สิบล้อกลับไปเทเลยนะฮะ ใจเย็นครับมันตักเร็วๆเหมือนตัก ดินใส่สิบล้อเนี่ยไม่ได้หรอกฮะไอ้ไม้ท่อนเล็กท่อนน้อยเนี่ยเราก็ใช้ ฟันจิ้มจิ้มลงใส่กระดินแบบนี้นะให้มันหักนะระวังด้วยนะอ่าว่าข้างล่างอาจจะมีประปาหรือเปล่านะ ต้องมั่นใจนะว่าข้างล่างไม่มีประปา สับๆแบบนี้ก็ระวังมันจะกระเด็นมาใส่หน้าด้วย ระวังเรื่องประปานะฮะ ถึงเราจะกระทุ้งลงไปไม่ลึกนะแต่ประปาเกิดว่าฝังไว้ไม่ลึกเนี่ย ก็จะ ซวยได้นะผมอาจจะต้องเสียเงินซ่อมเองนะ ผมเคยอยู่นะเคยได้แบบ ทำท่อเขาแตกโดยที่เราเอ่อไม่ได้เกี่ยวกับงานเราอะเราไปจิ้มเล่นๆอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าจิ้มเล่นนะฮะ ถ้าโฟร์แมนหรือผู้คุมงานเขามาเห็นหรือเกิดการเสียหายเขาก็จะโทษเรานะ เออตักดีๆก็ได้ไม่เห็นนะต้องไปจิ้มใส่พื้นอะไรเงี้ยเขาไม่เข้าใจเราหรอกนะ นะครับ นี่ฮะคาดว่าน่าจะดำลงอยู่แล้ว ดำไม่ลงแต่ก็มีแมคโครอยู่นะครับที่จุดที่จะไปเทเนี่ย ดำไม่ลงก็ไม่เป็นไรฮะ มีแมคโครรอช่วยเหลืออยู่หน้างานอยู่นะ ส่วนไอ้ท่อนเล็กๆนี้เอ่อก็ ตักขึ้นไปนะแล้วก็ถ้าเกิดท่อนไหนมัน ยังชี้โดชี้เดนะก็จัดดีๆนะ เราไม่ต้องมาคอยทำเหมือนเอ่อท่อนใหญ่ๆนะครับ แต่ต้องดูด้วยนะว่าวางแล้วมันจะขวางลำสิบล้อไหมขวางลำกระบะไหมนะครับ ต้องคอยสะกิดนะครับอย่าให้มันชี้ออกนอกจากตัวรถนะ มันอาจจะ ร่วงได้ หรือไปเกี่ยวกับสายไฟได้นะครับ หรือมันแบบดูไม่ดีอ่ะใครเห็นแล้วก็เอ้ยแลหน้าเสี่ยงอันตรายหน้าหวาดเสียว หน้าอ่าหล่นใส่คนอะไรเงี้ยเนาะ จัดระเบียบให้มันเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องตักสักเกี้ยงหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นไม้ผุอ่ะ ตักให้เกลี้ยงเลยก็ต้องใช้คนแล้วครับเก็บนะ เกลี้ยงได้ครับแต่ต้องใจเย็นหรือว่าใช้เวลามากกว่านี้เนาะ อ่ะประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะเอา ดินดินขึ้นหน่อยนะดินดินอ่ะ ควรจะอ่าทำนะครับเอาดินขึ้นทับหลังนิดนึง เหมือนเราตักไอ้ท็อปซอยที่เป็นเถาวัลย์หรือ หญ้านะหรือต้นไม้ใบไม้กิ่งไม้นะเราต้องเอา เอ่อสุดท้ายเนี่ยต้องเอา ดินนะครับทับหลังอีกทีนึง เพื่อเพิ่มน้ำหนักครับในกรณีที่เอ่อ ต้นไม้หรือ วัสดุที่เราตักขึ้นอ่ะมันเป็นหญ้าหลวมๆบางทีมันไม่ไหลนะครับน้ำหนักมันไม่พอ น้ำหนักไม่พอที่จะทำให้วัสดุเหล่านั้นไหลลงมาได้เนาะ เราก็ต้องเอาดินขึ้นไปทับเนาะลองยอมสละ ดินสักสองกี่สามกี่นะ ต้องยอมนะไม่งั้นเกิดไม่ไหลขึ้นมานี่ก็อย่างที่บอกครับ เอาทับๆไปหน่อยนะ อ่ะอีกมือมุกกี้ครับแถมดินไปหน่อยนึง โอเคครับใครที่รับชมมาถึงจุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าววนนะครับกับการทำงานพร้อมกับแนวทางแนะนำแบบนี้นะหากสนใจก็ฝากติดตามกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ สวัสดีครับ ไปโอเคเอาเท่านี้แหละ